บทขันธปริตร ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในงูตระกูลวิรูปักขะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในงูตระกูลเอราปทะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในงูตระกูลฉัพพยาปุตตะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในงูตระกูลกัณหาโคตมกะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในสัตว์ไม่มีเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในสัตว์สองเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในสัตว์สี่เท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิต ในสัตว์หลายเท้า สัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์หลายเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า ขอสัตว์ทั้งปวงที่มีลมหายใจ ที่เกิดมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น จงประสบความเจริญทุกตัวตน ขอความทุกข์อย่าได้เข้าถึงใครๆ เลย พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระสงฆ์ทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ แต่สัตว์เลื้อยคลาน คือ งู แมงป่อง ตะขาบ แมงมุม ตุ๊กแก และหนู เป็นสัตว์ที่ประมาณได้ ข้าพเจ้าได้กระทำเครื่องรักษาตนแล้ว ได้กระทำเครื่องคุ้มครองแล้ว สัตว์ทั้งหลายจงหลบหลีกไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์